อ่ะไป
อ่า
ต้องยินดีกับรางวัลพี่หนุ่ม
อ่ะเป็นยังไงพี่หนุ่มครับความตั้งใจการเป็นผู้ประกาศข่าวของเราในที่สุดมันก็มีรางวัลการันตีมาเรื่อยๆมัน
ครับ ครับก็ดีใจครับยิ่งเป็นรางวัลนี้เพราะว่ายังไม่เคยได้เลยนะครับ ก็พอมาได้ปีนี้ก็รู้สึก happy นะครับแล้วก็ก็สมหวัง
อืมมันมันมันภูมิใจไหมกับสิ่งที่ทุกคนก่อนหน้านี้อ่ะก็คือสบประมาทเราว่าเราไม่เหมาะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าไม่ควรเป็นแต่พอวันนี้ไม่มีรางวัลต่าง
ครับ โอ้โหก็จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เคยโกรธใครเลยที่ที่แบบเคยต่อว่าต่อขานหรือว่าเคยเอ่อพูดว่าเราไม่ได้หรอกเรานี่นะเพราะอย่างน้อยๆคำพูดเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็เป็นคำตำหนิซึ่งเราก็เอามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงก็แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆแต่ใน part พี่หนุ่มคือความบันเทิงมาใน part อาชีพการเป็นผู้ประกาศข่าวมันต้องฝึกฝนยังไงให้มันเป็นหนุ่มกรรชัยเหมือนเดิม
ฝึกฝนยังไงเหรอ
เออ
มันมันมันคือโชคดีโชคดีอย่างหนึ่งคือโชคดีตรงที่ว่า ตัวพี่โชคดีตรงที่ว่าตัวพี่เองเนี่ยก็คือ อะไรอ่ะเป็นเป็นนักแสดงมาก่อนนะฮะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ลืมรากเหง้าของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ใช้
ชา
วิชาในการเล่นละครของเราเนี่ย
เป็น
มาละลายพฤติกรรม
adapt
แขกรับเชิญเพราะเวลาที่เราจะเล่นละครเนี่ยต้องมีการละลายพฤติกรรมคนที่เราเข้าฉากด้วย เราก็เอาหยิบตรงนี้มาละลายพฤติกรรมกับแขกรับเชิญ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่บางทีเรื่องที่มันซีเรียสจนเกินไป เราก็พยายามลดระดับว่าไม่ให้มันซีเรียสเราก็จะใส่แบบอะไรเข้าไปให้มันแบบดูเป็นธรรมชาติให้มันสบายๆเพื่อที่จะให้แขกรับเชิญเขาไม่ได้แบบรู้สึกว่าเขากดดันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีบางเคสที่เราต้องใช้ skill ตัวเองแบบหนักๆนะคะ
โอ้ยบ่อยมากครับ บ่อยมากวันนี้วันนี้ก็ต้องมีก็ก็วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบเวียนหัวมากเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของสองสองฝั่งที่เขาจะพูดไม่เหมือนกันฝั่งที่เคยมาออกแล้ววันนี้ก็เพิ่งมาออกเรื่องเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านที่เป็นประกันค่าประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนสุดท้ายก็ต้องพยายามไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มาเพื่อให้มันเป็นเป็นเป็นแนวทางในการนำเสนอรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเป็นผู้ดำเนินรายการ อ่ะในในหน้าจออย่างหนึ่งแล้วพอในออนไลน์มันต้องดูให้อยู่อ่ะมันต้องใช้พลังแค่ไหนกับการที่จะให้คนดูอยู่กับเราตั้งแต่ตอน
คือเอาตรงๆนะครับทุกวันนี้ออนไลน์สบายกว่าในทีวี
อ่า
คือเพราะว่าในออนไลน์อ่ะเราจะรู้สึกเราผ่อนคลายมากกว่าเวลานำเสนออะไรเรารู้สึกว่าเออนี่เราพูดได้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของมนุษย์จริงๆที่เราพูดกันได้ภาษาที่เราใช้เป็นมนุษย์จริงๆ แต่เวลาอยู่ในทีวีเนี่ยเขาก็จะมีขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับเขาจะมีกสทชเนี่ยในการควบคุมอยู่
คำบังคับ
นะซึ่งบางครั้งเนี่ย ทางท่านเองก็จะมองว่าอันนี้มันเป็นคำพูดไม่เหมาะสม ไอ้แบบนี้ไม่ควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทำให้เราเองต้องคอยระแวดระวังไปทุกอย่างความเป็นธรรมชาติบางทีมันก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเวลาที่เราต้องใช้พลังเยอะๆอะไร เราต้องจัดการตัวเองยังไงคะพอหลังจากเสร็จ
หลังจากเสร็จแล้วเหรอครับ ไม่ทำเลยฮะก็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 แค่แบบโอเคเราก็ทิ้งมันไปแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไปเอ่อออกกำลังกายไปดูหนังดูซีรีส์ทำอะไรของเรา เล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยคือแค่ไม่ได้ไปยึดติดกับมันอะไรเงี้ยครับ
มีเครียดไหม มีเครียดไหมบางทีแบบทำ
แรกๆอะเครียด แรกๆถึงขั้นที่บอกว่าเวลาหลับตามันก็จะมี เรื่องราวเหล่านี้มันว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 นอยู่ในหัวแบบ สัมภาษณ์คนนี้มาก็จะมีเรื่องคนนี้วนวนวนอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปปรึกษาจิตแพทย์จิตแพทย์ก็เลยแนะนำวิธีว่าเออให้เราต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็หลุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างรวมตอนนี้ไม่ได้เสียสุขภาพจิตใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเจอเรื่องต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลย
อะไรนะ
โดยรวมไม่ได้เสียสุขภาพจิตใช่ไหมครับ
ไม่เสียสุขภาพจิตครับ เอ่อทุกวันนี้ก็โอเคเพียงแต่ว่า <laughs> เพียงแต่ว่ามันก็แค่กลับมามองว่าเออมันก็แปลกดีเนอะคนคนหนึ่งเนี่ยมันเจอเรื่องราวของคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแบบเยอะแยะมากมายเลยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวไงเพราะว่ามีคนที่ดูอยู่เนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจไปพร้อมกับคนดูด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบ่งเบาว่าเออเฮ้ยเหมือนคุยกันเฮ้ยคุณเป็นอย่างผมหรือเปล่าผมรู้สึกอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ล่าสุดสุขภาพหู
อย่างทุกวันนี้ในสุขภาพหูพี่หนุ่ม
เราก็เกิดปัญหา
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่พี่หนุ่ม
คือประมาณสักย้อนกลับไปสักเจ็ดแปดเดือนก่อนมันเริ่มมีอาการที่ เวลาได้ยินเสียงอะไร ที่มันดังๆแบบโทนเสียงแปลกๆแล้วเข้ามาข้างเนี้ย มันจะมันจะเหมือนกับ มีลำโพงแตกอยู่ในหูฮะมันจะบุ๊กปุ๊กปุ๊กเหมือนลำโพงแตกอย่างเงี้ยเหมือนซับวูฟเฟอร์ดังปุ๊กปุ๊กอย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยทำให้เราแบบตอนแรกก็เอ๊ะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ ทิ้งไว้ หลังๆมันเริ่มเป็นเยอะเพราะว่า เมื่อก่อนจะใส่ ear ข้างนี้ก็เลยเปลี่ยน ear มาไว้ข้างนี้ พอเป็นข้างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เวลาพี่หมวยอ่านข่าวอ่ะพี่หมวยก็จะหันมาข้างเฉียงเฉียงเนี้ยเหมือนกับเสียงของพี่หมวยเนี่ยมันเป็นเสียงที่เข้าหูเราแล้วก็ทำให้เรา มีอาการนั้นก็เลยไปคุยกับคุณหมอเมื่อสักสองสามวันก่อน คุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นมันเป็นโรคเกี่ยวกับ ประสาทหูอย่างหนึ่งซึ่งมันรับเสียง เร็วเกินไปแล้วก็เสียงไวเกินไปโดยเฉพาะที่เป็นเสียงของ ของคลื่นความถี่บางคลื่นด้วยนะฮะ
อ่ะ
เสียงผู้ชายพูดไม่เป็นไร แต่เวลาเสียงผู้หญิงพูดอะมันจะมันจะเข้าแล้วมันจะดังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันฟังทุกๆวัน มันได้ยินทุกๆวันเสียงผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่มันมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นแค่คลื่นบางบางคลื่นที่มันเป็นแบบ
มันต้องพอดีกันจริงๆ
ที่มันต้องใช่มันต้องมันต้องเข้ากับหูจริงๆเลยนะ
เห็นว่าเสียงพี่หมวยหรือเปล่าเสียงพี่หมวยหรือเปล่า
เป็นเจ็บพี่หมวยคนเดียวหรือเปล่า
คนเดียว
ไม่เสียงพี่หมวยเป็น
อ๋อ
เป็นเสียงพี่หมวยเป็นแล้วก็เสียงคนอื่นก็มีเป็นบ้าง
อ๋อ
อย่างบางทียกโทรศัพท์ขึ้นมาบางทีเสียงบางคนที่คุยก็ เฮ้ยมันมันเหมือนกับลำโพงแตกอ่ะก็ต้องแบบเปลี่ยนหูมาข้างนี้หรือไม่ก็เปิด speakerphone แล้วคุย อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเสียงมดดำเป็นไหมครับเพราะว่าพี่หมวยต้องนั่งตรงนี้พี่มดดำ
อ๋อเสียงมดดำไม่เป็น เสียงก็จะเสียงก็จะแหบ
อ๋อไม่ใช่คลื่นเดียวกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่คลื่นนี้
ไม่มีพลัง
คือคือมันคือคือคือเสียงอ่ะมันจะมีหลายหลายแบบหลายคลื่นอ่ะ ทีนี้วิธีรักษาคุณหมอก็บอกว่าให้กินยาเพื่อแบบให้ให้เลื่อนไปหล่อเลี้ยงที่ที่หูประสาทหูอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือบอกว่าให้ไปฟังไอ้เสียงทีวี ที่เวลาสมัยก่อนที่เวลาเหมือนกับ จบรายการที่ อย่างเงี้ยให้ฟังอย่างเงี้ย
ปิดสถานีอะนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันต้องฟังยังไงฟังของข้างเดียวพี่
ไม่รู้มันก็ให้เปิดฟังอ่ะฟังก็เปิดเปิดไปอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มจริงๆมันคือชื่อโรคอะไรครับ
มันชื่อไฮ hyper เอ่อ acusis หรือไอ้สักอย่างจำไม่ได้ประมาณอย่างเงี้ยอืมเป็นเรื่องของประสาทประสาทหูอะไรอย่าง
ประสาทหู
กินยามันจะช่วยให้หรือว่ามันจะต้องทำการบำบัดหรือต้องผ่าตัด
เงี้ย โอ้ยอย่างหมอบอกว่าก็คงต้องค่อยๆบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ต้องไปถึงอาจจะไม่ต้องไปถึงผ่าแล้วก็ถามเหมือนกันว่าหมอเป็นเนื้องอกในหูหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหมอบอกไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมีผล มันมีผลกระทบนะคะ
มีครับ มีผลกระทบครับเพราะว่าบางทีแบบคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องคุยกันตลอดบางทีต้องคุยกับเคสคุยกับแขกรับเชิญคุยกันเรื่องกับทีมงานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันไม่ไหวบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเป็นที่ต้องแบบเออเปิด speakerphone หรือเปลี่ยนหูหรือบางทีอ่านข่าวพี่หมวยก็ต้องทุกวันนี้พี่หมวยอ่านนี้พี่หมวยให้พี่หมวยหันหน้าไปอย่างนี้ ไปอ่านไปทางนู้นนะ
ขอให้หันตรงๆ
หันตรงๆอย่าหันมาทางนี้ เออหรือไม่ถ้าเกิดพี่หมวยลืมหันมาทางนี้พี่ก็จะถอยมา step หนึ่งเลื่อนเก้าอี้มา step หนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อไม่ให้สัญญาณ
เมื่อไม่ให้สัญญาณจากจากไอ้เสียงพี่หมวยเขาเรียกเป็นเดซิเบลหรือเป็นอะไรสักอย่างของพี่สักอย่างนั่นแหละ
ในแง่ของการรักษามันมีโอกาสที่จะหาย
อันนี้คุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าหายหรือไม่หายเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบำบัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว
พี่หนุ่มไม่น้อยหรอ
ครับ
พี่หนุ่มไม่น้อยเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคน
นอยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าเอ๊ะหูบล็อกคิดว่าหูแบบ อะไรเหมือนแบบ
หู เออหู
หูอื้ออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันเริ่มแบบเอ๊ะมันก็ หาหมอดีกว่าก็เลยไปเทสหูอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันมีวิธีสลับที่นั่งกับพี่หนุ่มนะครับหรือว่าคือแบบ
ได้ครับก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการสลับที่นั่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนี้จะไปตรวจอีกไหมครับจะไปตรวจอีกไหมครับกับ
ฮะ
ต้องไป check up เมื่อไหร่
ก็ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าต้องรอดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย
พี่หนุ่มมาถามเรื่องนึงเข้าคุกครับ
มีคน
ครับ
ที่โดนตัดต่อว่าโดนรวบเข้าคุก
เอาภาพพี่ไป รวบเข้าคุก
อ๋อก็อันนี้ฝากเตือนด้วยแล้วกันครับคือมันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอารูปตัวพี่เองเนี่ยไปไปตัดต่อบ้างไปทำเป็นเหมือนโดนจับให้เข้าคุกบ้าง นะฮะหรือว่าเอาไปแบบโดนทำร้ายร่างกายเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปดูแล้วกดเข้าไปในนั้นพอกดเข้าไปเสร็จมันก็จะไปมันก็ต่อลิงก์ไปบอกว่าไปเอ่อให้กู้เงินยืมเงินไปอะไรแบบเลอะเทอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีเยอะมากๆก็ต้องระวังด้วยรวมถึงได้มีการเอ่อเอาภาพพี่เองเนี่ยไปไปขายสินค้าต่างๆนานาซึ่งพี่เองไม่เคยรู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อย่างนี้พี่หนุ่มเห็นมาจากไหนครับผมภาพที่โดนตำรวจรวบ
มีคนส่งมาถามบอก เกมเหรอ บอกคุยก็บอกเกม
แล้วตอบไปว่า
เกมเหี้ย มันไม่ได้โดนจับอะก็คือเพื่อนมาถามอ่ะบอกไอ้หนุ่มมึงเกมเหรอบอกเกม เกมเฮียอะไรล่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เราไอ้นี่เยอะหรือเปล่า
เออ อะไรนะ
ช่วงนี้เราเออเกิดคดีเยอะ
ก็ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นหรอกครับอืม
ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้มีเราแค่คนเดียวที่โดน
มีเยอะพี่ณวัฒน์ก็โดนพี่ณวัฒน์ก็โดนมีการเอาไปตัดต่อทำนู่นทำนี้หลายคนที่โดนมากฮะ อืมบุ๋มปนัดดาก็โดน
กับการ จริงๆเราจะดำเนินการไหมครับหรือว่าจะฟ้อง
คือไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนอ่ะ ไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนจริงๆก็คือทำได้อย่างมากที่สุดก็คือแจ้งความ ลงบันทึกไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า ไอ้การที่จะไปดำเนินคดีมันโหมันยากมากเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นใครอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
แล้วพี่หนุ่มถามเรื่องนึงเรื่องที่เราให้ค่าเทอมน้องเนี่ยร่วมกับตำรวจ
ที่จะส่งเสียน้อง
ให้ค่าเทอมให้ค่าเทอม
อ๋อ
ให้ทุนน้องอะค่ะ
ครับครับ
อะไรที่ตัดสินใจให้เพราะว่าพี่หนุ่มเคยพูดในช่วงนั้นว่ามันก็มีหลายเคสที่
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับคือพอดีน้องหนูดีแกก็มีคุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ แกก็ไม่ได้อยู่คุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแกก็มาตามหาคุณพ่อเพื่อจะขอเงินไปส่งค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่คนทราบกันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้ตัวพี่เองก็มองว่า เด็กเขาน่าสนับสนุน แล้วก็เป็นเด็กที่เรียนดี พี่รู้สึกว่าพี่อยากลงทุนกับน้องคนนี้ เพื่อให้น้องคนนี้เขาโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพพี่ไม่อยากให้เขาแบบ เอ่อผ่านผ่านช่วงชีวิตตรงนี้โดยที่มันเหมือนแบบต้องต้องต้องเดินคนเดียวเพราะว่าคุณแม่เขาก็เป็นฝีในสมองอะไรเงี้ย พี่รู้สึกว่าเออพี่พี่ก็ไหว พี่ก็เลยหยิบยื่นความจำนงไปว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนี้ดีไหมอย่างที่ทุกคนทราบนะครับก็ก็ประมาณนั้นทีเนี้ยพอข่าวมันออกไปก็จะมีพอออกโหนกระแสปุ๊บก็จะมีคนติดต่อมาเยอะรวมไปถึงสถานศึกษาหรือกองทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือกองทุนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเก็บเงินกองทุนตรงนี้แล้วเอาไปส่งต่อให้กับเด็กคนอื่นที่เขาอาจจะลำบากกว่าน้องหนูดี เพราะมันก็ยังมีอยู่แต่น้องหนูดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะดูแลให้ นะครับแต่ก็อาจจะมีโรงเรียนที่น้องจะไปเรียนตอนนี้เขายื่นความจำนงมาแล้วว่าเขาอาจจะมีกองทุนที่เป็นหลายๆกองทุนน่ะบางกองทุนก็อาจจะมา support ได้ ก็เดี๋ยวต้องกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอายังไง
กลัวไหมคะพี่หนุ่มเพราะมันก็คือมีหลายเคสที่เขาก็อาจจะขอความช่วยเหลือพี่หนุ่มแต่พี่
คือคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วการช่วยเหลือจริงๆพี่อ่ะก็ไหวแค่ แค่แค่มุมเล็กๆเท่านั้นเอง คือพี่ไม่สามารถช่วยเหลือทุกๆคนได้ มันอาจจะเป็นแค่กรณีบางเคสที่พี่คลิกกับเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าพี่ต้องช่วยเหลือทุกคนได้นะอันนี้ก็ไม่ไหวเพราะว่ามันคือทุนทรัพย์ของพี่เองเพราะพี่ไม่ได้เป็นมูลนิธิพี่ไม่มีเงินมาบริจาคแต่พี่อ่ะเอาเงินแบบที่การทำงานของพี่นี่แหละ ก็ช่วยเหลือน้องเขาเออประมาณแบบนั้น
อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะในฐานะที่เป็นแฟนแฟนแมนยู
โอ้
ขอถามนิดนึงว่าการไม่การไม่รู้จักเซอร์อเล็กซ์มีผลไหมคะ
การรู้จักเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเหรอครับ คืออยู่ที่แฟนบอลอยู่ในยุคไหน ถ้าเกิดเป็นยุคในอดีต ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแต่ว่ายุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ ถูกไหมครับคืออย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ไปอยู่ในยุคของเอริกคันโตนาไปอยู่ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ก่อนหน้านั้นพี่ก็อาจจะได้ยินคนอื่นที่ก็พูดมาอ๋อมีเซอร์จิมมีนู่นนี่นั่นต่างๆนานาก็ก็ว่ากันไปแล้วก็ ถ้าเด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้แปลกนะฮะถ้าเกิดจะไม่รู้จัก
เพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดกันอะไรอย่างเงี้ยกับการที่ว่า
พูดเรื่องอะไร
พูดว่าแบบว่าการเป็นแฟนแมนยูแต่ไม่รู้จักเซอร์อเล็กอะไรเงี้ยมันก็ดูแปลกไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ พี่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้แปลกนะในมุมของพี่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบไปติดตาม ลึกมากว่ามันมีคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับอ่า
ขอบคุณนะครับ